เปิดขวดด่วน
ทดสอบทดสอบโอเคเอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับกลับมาพบกับผมมาสโตะโอกาชิกันอีกครั้งเนาะก็วันนี้มีแต่เรื่องฟ้าผ่ากันเป็นวรรคเป็นเวรเลยนะครับวันนี้ก็ในช่วงเวลาบ่าย ไม่ได้บ่ายแก่หรอกบ่ายอ่อนๆเลยแหละก็มีประกาศฟ้าผ่านะครับจากทางค่ายใหญ่อย่าง LOVEiS ที่ดูแลวง LaBis อยู่นะครับวงห้าสาวเป็นแบนด์ไอดอลนะฮะที่มีการทำดนตรีเล่นดนตรีแล้วก็ร้องด้วยตัว member ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเกิร์ลแบนด์เนาะเป็นเพียงแค่ไม่กี่วงแล้วล่ะในในประเทศที่จะเหลือเป็นเกิร์ลแบนด์ที่โชว์ skill ด้านดนตรีแล้วก็การร้องทุกๆอย่างนะครับของทางตัว member ดึงความสามารถออกมาได้ถึงขีดสุดได้ขนาดนี้ก็มีการประกาศยุติบทบาทกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทาง LOVEiSENTERTAINMENT นะฮะให้เหตุผลไว้ว่าทางบริษัท LOVEiS ขอชี้แจงให้ทราบว่าทางวง LaBis ได้ตัดสินใจยุติบทบาทในฐานะสมาชิกศิลปินตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปทางบริษัทอนุญาตให้สมาชิกยกเลิกสัญญากับทางบริษัทได้ทั้งนี้ทางบริษัทจะยังคงรับผิดชอบเป็นผู้ประสานงานต่อจนงานสำเร็จเรียบร้อยส่วนทางศิลปินจะเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องบริหารจัดการเวลาการทำงานที่ยังคงเหลืออยู่ให้สำเร็จได้ด้วยดีจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกสี่ นั่นก็หมายความว่างานที่มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้การไลฟ์ ในช่องทางต่างๆหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรที่ไปพบกับรายการนู้นรายการนี้ก็จะสิ้นสุดทั้งหมดจบสิ้นกระบวนความในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็คือเดือนนี้นั่นเองเราจะมีเวลาไปทำความรู้จักแล้วก็ให้กำลังใจทางวง LaBis อยู่อีกหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ก็ทางวง LaBis เองนะฮะเป็นถือเป็นไอดอลที่น่าจับตามองนะเป็นอีกวงที่อยู่ภายใต้เครือของ LOVEiS แล้วก็มีความโดดเด่นที่น่าสนใจเลยทีเดียวมีสมาชิกทั้งหมดห้าคนนะครับประกอบไปด้วยบีบีนะฮะเป็นร้องนำน้องฟ้ามือกีตาร์น้องเดียมือกลองนินิว มือฟลุตแล้วก็น้องบุ๊กนะครับตำแหน่งมือเบส เป็นการรวมตัวของห้าสาวที่เปี่ยมล้นด้วยความสามารถเนาะมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่สิบสิงหาคมปีสองพันยี่สิบนะครับสถิติอายุของวงนี้ก็ประมาณหนึ่งปีเศษๆนะครับเป็นวงแนว J-Rock อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับมีสองซิงเกิลด้วยกันซิงเกิลแรกคือ Broken Dream
บนเส้นทางที่ฉันกำลังก้าวไป หกล้มสักเท่าไรจะปวดแค่ไหนก็ไม่มีวันที่ฉันจะเดินกลับหลังไป
นะครับเป็น J-Rock กระแทกใจนะที่โชว์ skill ด้วยเสียงฟลุตอันโดดเด่นนะครับแล้วก็ อ่าช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีมาอีกซิงเกิลหนึ่งก็คือ Spicy ต้มยำ
Spicy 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 เธอทำใจฉันทนแทบไม่ไหวระอุไปทั้งข้างใน
นะครับโชว์ความร้อนแรงในสไตล์ของเพลงร็อกนะครับเป็นซิงเกิลที่สอง ก็น่าเสียดายว่าได้ฝากผลงานเอาไว้เพียงแค่สองซิงเกิลแล้วก็ยุติบทบาทกันไปแต่เชื่อว่าน้องๆทั้งห้าคนก็มีเหตุผลที่ดีเนาะในการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามทางเราก็ขอเป็นกำลังใจในเส้นทางใหม่ๆที่น้องๆได้ตัดสินใจเลือกแล้วนั่นเองนะครับก็ถือเป็นอีกวงหนึ่งที่น่าเสียดายในการยุติบทบาทไปในช่วงของโควิดนะฮะสังเวยโควิดไปอีกหนึ่งวงสำหรับปีนี้เนาะก็หายไปกันค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะแล้วก็ได้แต่คาดหวังว่าหลังจากผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปแล้วก็คงจะไม่มีวงไหนต้องสังเวยอีกแล้วนะครับเราอยากจะเห็นทุกๆคนบนเวทีอีกนะฝากไปถึงเหล่าไอดอลทุกๆคนที่อาจจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้ก็ตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เหล่าแฟนคลับทุกคนนะฮะให้กำลังใจอย่างสันติด้วยนะครับไม่ต้องไปด่ากันนะไม่ว่าใครจะมีเหตุผลอะไรเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลที่ตัวเองคาดหวังจะให้คนอื่นยอมรับได้ละแม้ว่าคนอื่นจะรับได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่อยากให้ยอมรับการตัดสินใจด้วยนะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์นะก็วันนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบกันบ้างนะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มันหมายความว่าอะไร